นี้นะครับคุณคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เปิดเผยในเรื่องที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการอนุมัติงบประมาณครับจำนวนกว่า 472 ล้านกว่าบาทนะครับเพื่อช่วยเหลือค่าไฟสำหรับประชาชนที่ใช้ไฟฟ้านะครับไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนครับประจำเดือนกันยายนนะครับปี 2567 ที่ผ่านมา โดยการไฟฟ้านครหลวงและก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับจะใช้งบประมาณจากงบกลางรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับเพื่อดำเนินการมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าของประชาชนครับ โดยก็ได้เสนอให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีสำหรับการช่วยเหลือดังกล่าวนะครับ ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็จะช่วยเหลือประชาชนประมาณ 2,310,000 รายนะครับในวงเงินกว่า 74 ล้านกว่าบาทนะครับ ในขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็จะช่วยเหลือประชาชนกว่า 16 ล้าน5แสน
อืม
50,000 รายนะครับ งบประมาณวงเงินก็จะอยู่ที่ 398 ล้านบาทนะครับ โดยส่วนลดเนี่ยให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็จะอยู่ที่ 19 บาทจุด19 บาท 5 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
ครับ อืม
เป็นประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมานั่นเองครับ
อืมอันนี้ก็คือสำหรับ
อืม
คนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนวิธีการดูครับไปดูที่บิลไฟฟ้า
ใช่ครับ อืม
คุณใช้เท่าไหร่
ครับ
ถ้าไม่เกิน300เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่าน